ทอดเนื้อแห้งจ้า ในแต่ละมื้อของเฮาเนาะจ้ะ มื้อนี้กินทอดเนื้อแห้งนะคะ ซอยให้เป็นชิ้นสั้นๆ พอดีคำเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องมากัดมาแหน เฒ่าแล้วเนาะ เทื่อว่าเคี้ยวบ่ได้ก็สิได้กลืนลุดเลยนะคะ ส้มตีนอันนี้ที่เอามาอุ่นเพราะว่าเฮาเอาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน ใส่ตู้เย็นไว้แล้วเพิ่นเป็นวุ้นนะจ๊ะ เวลามากินแล้วมันบ่คักใจค่ะ มันบ่เป็นน้ำ ก็เลยเอามาอุ่นในซึ้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วิถีชีวิตคนสวย มาดามก็จะกินประมาณนี้แหละค่ะทุกคน
ลอยแล้ว กินกันเลย
กินข้าวกันนะคะ
มีกล้วยด้วย
มาดามแป้งวันนี้ก็เนื้อแห้งทอดจ้า หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ กับส้มทรีน กัดกับพริกสดจ้ะ ของชอบ ของอร่อย ของมัก พี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียวกินผู้เดียว แซ่บผู้เดียวจ้ะ วิถีแม่ค้าก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปค่ะ สวัสดีจ้า